นี่แหละ
ตุต้องมัน
เออ ไม่จะลองมันเนาะ ไม่จะตีธุดงค์เลย
มันก็ไม่อาจารย์สมจิตสำหรับ มันเป็นแจ้ง
ก่อน
ไปฟัง
คือบ่ดัง
เปิดฟังเวท
ข้างข้างข้างหน้า
ตัวดำๆ
ข้างเทิง
โอ้ย
รุ่นเก่า <laughs> ไม่รุ่นเก่า
ขังเนาะไม่ ก่อนอื่น ก็ญาติทานก็ขออนุโมทนาเนาะ นำพระลูกพระหลาน ลูกศิษย์ลูกหา ที่ได้มีจิตจาคะเสียสละ ทั้งกายทั้งใจ คือการจาริกธุดงค์ คำว่าจาริกก็คือผู้โดดเดี่ยว มุ่งหน้า หาประสบการณ์ มุ่งหน้าเพื่อความดับทุกข์ไปถึงความสุข ธุดงค์ก็คือการ สมทานหรือสมทานข้อใดข้อหนึ่งธุดงค์เฮา ก็เป็นกิจวัตรสำคัญอันหนึ่ง และก็ขออนุโมทนา ที่ได้บวชเข้ามา เส้นพระลูกพระหลานก็ยังหนุ่มยังน้อย ก็มีจิตใจ จาคะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง สละจากการมีบ้านสละจากการมีเฮือน สละจากวัดวาอารามและสถานที่ บ่ติดในที่อยู่ เพื่อแสวงหา ธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าธรรมคำสอนมันก็อยู่ที่ตัวเราเอง คือจาริกนี่เราฮู้ ฮู้ทุกเมื่อทุกเวลา ในการยืนเดินนั่งนอนคู่เหยียดขบสัน เป็นผู้ปฏิบัติทุกเมื่อทุกเวลา คือเราเดินไปเนี่ย มันสิเห็นสัตว์ ในการทุกขเวทนา บางทีมันก็เสวยอารมณ์สุข เสวยอารมณ์ทุกข์ มันทุกข์นั่นแหละเป็นครูสอนเรา ให้เรารู้ให้มีความอดความทน ในการเดินธุดงค์ รู้อยู่สิที่ใด อยู่ที่ใจเรานั่นนะ รู้ตัวทุกเมื่อทุกเวลา คือการรู้ตัวเราก็รู้ธรรม ให้เรามองในตัวของเรา ยามยืนเดินนั่งนอน ขา ซ้ายออก ขาขวาออกก็รู้ ตีนตกดินหนักเบาเฮาก็ฮู้ จิตเฮาคิดหยังก็ฮู้ คิดทุกข์ก็ฮู้ คิดสุขก็ฮู้ นั่นแหละเฮาสิฮู้ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนก็ให้เฮาฮู้เฮาเองนั่นแหละ บ่ให้มองคนอื่น มองที่ตัวเฮา และให้เกียรติ เกียรติความโลภ เพราะ เฮาบวชมามันก็ยังมีความโลภ ความโกรธ ความหลง ให้ฮู้ตัวความโลภ ให้ฮู้ตัวความโกรธ ตัวความหลงนี่แหละ มันหมกมุ่นอยู่ในจิตในใจ เป็นของปฏิกูล ให้คิดว่าเป็นของปฏิกูลในโลก เฮายินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เกียรติความโลภความโกรธความหลง บ่ให้เกียรติคนอื่น ให้เกียรติตัวเฮาเอง เวลาเฮาเสวยสุข เสวยทุกข์ ก็ให้ฮู้ว่าสุขว่าทุกข์ ให้เกียรติตัวทุกข์ ให้เกียรติตัวสุข อย่าไปติดในสุข อย่าไปติดในทุกข์ ทำจิตใจว่าง ปล่อยวางทุกอย่าง คือฮู้ทุกเมื่อทุกเวลา นั่นแหละคือการจาริกธุดงค์ คือสมัยก่อนเพิ่นก็สิไป แบบธุดงค์ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไปองค์เดียวนะ ชีวิตเดิมพัน แต่ต่อมาเพิ่นก็อนุญาตให้ไปสององค์ เพื่อได้เบิ่งกัน ยามเจ็บยามเป็น หรือยามล้มยามตาย เพื่อเป็นการจาริกธุดงค์ เพื่อให้ฮู้ตัวทุกเมื่อทุกเวลา คือจาคะ เอาจาคะ ความโลภออกไปจากจิตใจ ความโกรธออกไปจากจิตใจ ความหลงออกไปจากจิตใจ เลิกลดละปะปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ให้ยึดมั่นถือมั่น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่แม่นเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ที่อารมณ์มากระทบกับเฮา มันก็จิตปรุงแต่งขึ้นไป เส้นกายเฮาสัมผัส เย็นร้อนอ่อนแข็งหนาว เฮาก็มีจิตรู้ บ่ให้ติดในสิ่งเหล่านั้น ปล่อยวางไป มันก็สบาย เพื่อเลิกลดละปลด ปล่อย ก็ขออนุโมทนานำอีกเทื่อนึง นี่ก็เป็นของหาได้ยากนะ เพื่อสละ ออกจากบ้านจากเฮือนจากสถานที่จากวัดวาอาราม ก็เป็นผู้หาได้ยากอีก ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนำ เพราะเป็นการสร้างบุญบารมี เสร็จเราเดินไปย่างไป ไปปกปรากฏอยู่ป่าช้าหรือศาลาห้าง อยู่สถานที่ใดที่หนึ่ง เป็นสัมปชัญญะ เป็นที่โดดเดี่ยว เพิ่นจึงเอิ้นว่าจาริกธุดงค์ เป็นผู้เด็ดโดดเดี่ยว ใจเด็ดเดี่ยว เส้นยาทานจาริกธุดงค์ไปตะกี้ก็ ส่วนแรกก็องค์เดียวนะต่อมาก็สององค์ ไปกับอาจารย์อุดมมันบอกอยู่อำเภอบุญทลิก ย่างไปเดินไป จิตนี่เฮามันหูทุกเมื่อทุกเวลาคือว่าไปองค์เดียวเนี่ย สุดท้ายก็บ่เห็นกันเลยอาจารย์อุดมก็นี่ จักตายจักยังเท่ากับเมื่อนี่ สมัยก่อนมันเป็นยังยากลำบากเลยเนาะบ้านเมืองก็ยังวุ่นวาย เพิ่นก็ติดตามมาฮอดเมืองลาวพุ่นล่ะสมัยนั้นมันก็ยังยากเมืองลาว เออก็เฮาบ่คิดหยังคิดแต่ในตนในตัวของเฮา สภาพหยังสิเกิดขึ้น ก็แบบเฮาปล่อยวางเฮาก็ไปได้สบาย มาฮอดเมืองลาวตำรวจทหารสิขวางคองไป เพื่อเข้ามาก็ไปเลย แบบเฮาบ่สนกับโลกภายนอกแล้วนะ มันมีธรรมบารมีติดตัวไปมันคุ้มครองเฮา มันว่าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองบารมีเฮาเกิด เฮาไปโดดเดี่ยวคนเดียว มันก็มีแนวรักษาเฮา เออเฮาก็ความไปได้สบาย เดี๋ยวบางตำรวจทหารเขาก็แนมเบิ่ง เขาก็บ่ได้กวดได้หยัง นี่แหละเป็นว่าการสร้างบำเพ็ญบุญบารมี สร้างคุณงามความดี คือเฮาบวชมาใหม่ๆนั่นพรรษาหนึ่งสองพรรษา เฮาสละออกรถไปรถ เพื่อประสบการณ์ เส้นอาจารย์คือการสิ อยู่ได้ก็เมื่อนั้นก็ยันการบำเพ็ญมาแล้วล่ะคือการจาริกธุดงค์นั่นแหละ เราจะมาตั้งตนตั้งโต สร้างเพื่อสังคมเพื่อศาสนา เรามีบารมีแล้วก็เผยแผ่ไป มีความเมตตาให้ตนและคนอื่น จาคะเสียสละ แก่ตนและคนอื่น ก็เป็นสร้างบุญบารมีแผ่ไป คือพระโพธิจัตพระโพธิสัตว์นั่นแหละเพิ่นเป็นโพธิสัตว์แล้ว เพิ่นก็เมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เผยแผ่ธรรมคำสอน ตะกี้เพิ่นก็สิเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะ เพราะเพิ่นเกิดในยุค ยุคยุคสมัยพระพุทธเจ้าเฮานี่ มันแม่นยุค ยุควิบัติวิบัตินะ เออมีทั้งหายทั้งดีเพิ่นจึงเกิดมาโปรดชัดโลก เวลาเพิ่นตรัสรู้ได้ก็สิบ่สอนละ พอทำคำสอนมันสิ ยากที่บุคคลที่เข้าใจ แล้วก็สิสอนยากอีก เพราะมันเป็นยกของ คำบอกแล้วก็ยก ยกม่านประจนนั่นนะ เป็นผ่านพามาได้ ยังมีพระพรหมพระพรหมนี่เป็นคู่บารมีเพิ่นสร้างกันมา เพิ่นจึงอาราธนาให้แสดงธรรมโปรดสัตว์โลกพรหมาจโลกา เป็นคู่สร้างบุญบารมีมา เพิ่นจึงได้เผยแผ่มาเท่าทุกวันนี้ ที่เฮาอยู่ได้มาทุกวันนี้ก็ย้อนธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้านะ ธรรมคำสอนนี่บ่มีเสื่อม เฮาปฏิบัติยามใดก็ได้ยามนั้น จังว่าเฮาระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้าอยู่ทุกเมื่อทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก เวลาผจญมารมาเฮาก็ระลึกถึง ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า คือตัวพุทโธนี่ ถ้าเฮาเมื่อยทุกขเวทนาเข้ามา เฮาสิ กำหนด กำหนดมันก็ยากเฮาระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันสิ เข้ามาสู่จิตสู่ใจเฮา ตั้งแต่เฮาเดินไปหิวๆเฮากำหนดหิวน้อยหิวน้อพุทโธพุทโธ เอาพุทโธมาเป็นตัวเรามันก็มีกำลังใจขึ้นมา อีกอย่างมันก็อยู่ใน กายในใจเฮานั่นแหละสุขทุกข์มันเกิดอยู่ที่ใจ เฮา เบื้องต้นเฮาบำเพ็ญบารมี คือการให้ทาน คือเฮาไปเป็นเฮาก็ทาน ทานทางกาย อดอยู่อดกินอดนอนเสียสละทุกสิ่งทุกอย่าง ทางทางวาจา วาจาเฮานี่ต้องอยู่ในความสงบ ถ้าจิตเฮาเป็นสมาธินี่มันสิสงบสุขจิตใจเบิกบาน ถ้าจิตฟุ้งซ่านมันสิเกิดความรำคาญขึ้นมา เบื้องต้นก็คือศีลบำเพ็ญบารมี รักษาศีลศีลบารมี ทานบารมี อุปาลบารมีปรมัตถบารมี คือการทานการเสียสละจาคะ จากความโลภความโกรธความหลงก็เป็นการทาน คือพระพุทธเจ้าเป็นปัจจุบันมันก็ลึกถึงทานบารมีนะ จนมันความเคยชิน ถ้าจิตใจเรายังมีความตนีอยู่ในจิตในใจบ่มีความจาคะเสียสละ บารมีก็บ่อยากเกิดนะ ศีลกระดังพลอย คือเอาไปเป็นเอาที่รักษาศีลได้ดีที่สุด ศีลคือความปกติ มันอยู่ในความปกติ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำ ครูบาอาจารย์มันก็มีแต่แนะนำให้เฮ็ดนั้นเด้อ ปฏิบัตินั้นเด้อ เฮาก็ปฏิบัติ ขอวัดปฏิบัติธรรมเฮา ไผสร้างสวรรค์นรก เฮาต้องสร้างเอาเองได้ คนอื่นสร้างให้บ่ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็สร้างให้บ่ได้ เพิ่นก็มีแนะนำคำสอน คำสอนของเพิ่น แล้วเฮาก็มานำใช้ นำปฏิบัติ ทุกสิ่งอย่าง มันก็เกิดขึ้นกับตัวเฮาเอง นั่นแหละคือการจาริกธุดงค์ คือการพัฒนาจิตของเฮาให้เฮาดีขึ้นนั่นแหละ พัฒนาศีล สมาธิ ปัญญา สติมา สำคัญอยู่ตัวสตินั่นแหละ สติมาปัญญามันก็เกิด เมื่อปัญญามันเกิดมันก็หอบโหในสังขารร่างกายของเฮา ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ยึดมั่นถือมั่น เฮาปล่อยวางได้ อิหยังสิเกิดเฮาก็มีสติรู้ อยู่ทุกเวลา ปัญญาหอบตัว แล้วก็เข้าสู่วิปัสสนา คือความรู้แจ้งเห็นจริง มันก็ขึ้นไปตามเป็นวรรคเป็นตอนของเฮา จึงว่าพากันคอยเฮ็ดคอยปฏิบัติไป เฮาบวชมาแล้วก็ให้ใส่ ให้เป็นประโยชน์ แก่ตนและคนอื่น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่มีหยังเที่ยงแท้แน่นอนดอก มีแต่สังขารร่างกายของเฮา สุดท้ายมันก็เป็นของเน่าเปื่อยไป และบ่ให้ยินดี ในสิ่งที่สัมผัสกับตัวเฮา เช่น เย็นร้อนอ่อนแข็งมากระทบกับร่างกายสัมผัสเพียงแต่รู้ เพียงแต่เกิดและดับเท่านั้นแหละ บ่ให้ติดนั้นอารมณ์ที่มันปรุงแต่งขึ้นมา เพียงแต่มีสติรู้ แล้วก็ปล่อยวางไป มันก็สบาย อีกหนึ่งมันก็สำคัญอยู่สตินั่นแหละ สิเกิดสิทุกข์สิทุกข์ สิหิวสิหยังมันก็มีสติรู้ แล้วก็ปล่อยวางไป มันก็สบาย บ่ให้ยึดมั่นถือมั่นทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรายึดน้อย มันก็ทุกข์น้อย ยึดหลาย มันก็ทุกข์หลาย จาคะเสียสละออกไป ความหักความซัง ความนินทา ความเว้าความว่า เพียงแต่เกิดและดับเท่านั้น บ่มีหยังดอก อืม อ่า ทั้งยาทานก็ให้โอวาทข้อคิดเพียงเล็กๆน้อยๆก็พากันไปปฏิบัติเนาะ เวลาเรายืนเดินนั่งนอน หรือจะลิกไปบ้านนั้นเมืองนี้ให้เรามีสติหูนะ เวลาเข้าบ้านเข้าเมืองย่างตามถนนหนทาง ให้กำหนดหูอยู่เสมอ บ่ให้ยึดมั่นถือมั่น เวลาเห็นลาภสักการะ เช่น เขาถวายของมาอย่างก็แบบบ่ให้ยึดมั่นถือมั่นนะ มีแต่เมตตา เมตตาตนและคนอื่น ที่ของเขาถวายมาเขาก็มีจิต ตั้งสติจิตเมตตาแผ่ไป ให้เป็นประโยชน์แก่ตนและคนอื่น บ่ให้ไปติดในเขาของทรัพย์สินเงินทอง รับแล้วก็ปล่อยวาง เป็นผู้จาคะเสียสละ อยู่เสมอ นั่นแหละก็เป็นกุศลผลทานของเฮาแผ่ไปต่อ บ่ให้ติดในสมในหวานในแสบในรสในลิ้น นั่นแหละคือการจาริกธุดงค์ คือการมักน้อยสันโดษ และให้พากันทำข้อวัดปฏิบัติ อีกหนึ่งก็ขออนุโมทนานำ อาจารย์ทองบัดเนาะ เออมันก็บวชมายังหนุ่มยังน้อยอยู่ ก็มีจิตใจอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีลูกศิษย์ลูกหานำพาปฏิบัติเข้าปฏิวัติกรรม ออกจาริกธุดงค์ อันนี้ก็ขออนุโมทนาอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ขอให้ ลูกศิษย์ลูกหาพระลูกพระหลาน ที่มีจิตใจจาคะเสียสละ ก็ขอให้เจริญ ในศีลในธรรมต่อไป สิ่งที่บ่ฮู้ก็ขอให้ฮู้ สิ่งที่บ่แจ้งก็ขอ ให้แจ้ง ขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ อนุโมทามิ
จักโมงแล้วนะ